เบลล่าออกงานอีเวนต์ล่าสุดบอดี้การ์ดไม่ห่างตัวเลย เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวที่ขึ้นแท่นเป็นเจ้าแม่พรีเซนเตอร์สำหรับนางเอกสาวเบลล่ารานี เพราะถ้าว่าใครที่ติดตามจะรู้ดีว่าเบลล่านั้นเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าหลายตัวมากๆ ปีปีหนึ่งรับทรัพย์แบบเต็มๆเลยล่ะค่ะ โดยล่าสุดเบลล่าก็ได้ร่วมงาน Grab Food วินทุกเกมกินทั่วไทย ในฐานะพรีเซนเตอร์ซึ่งเบลล่าก็สวยออร่าจัดเต็มมาเลย โดยเบลล่ามาในชุดสีเขียวสดใส เสื้อแขนยาวกางเกงขายาว ปล่อยผมยาวสวย ดูเป๊ะตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยล่ะค่ะ และล่าสุดใน ไอ จี ของเบลล่ากับพี่พลอยผู้จัดการส่วนตัวก็ได้ออกมาเผยบรรยากาศภายในงานอีเวนต์ดังกล่าว โดยระบุว่าบรรยากาศงานเมื่อวาน เมื่อวานคุณเบลเขาคึกคักนานมาก นานๆจะได้มาอีเวนต์ คิดถึงและยอมใจพลังแห่งความรักของ เอฟ ซี ทุกคนที่มีให้ศิลปินทุกท่านเลย พวกคุณสุดยอดมากค่ะ ซึ่งในภาพนั้นก็เห็นได้อย่างชัดเจนเลยค่ะว่า ตอนที่เบลล่ากำลังเดินไปที่งานนั้น จะมีบอดี้การ์ดคอยอยู่ใกล้ตัวตลอดเวลา ซึ่งบอดี้การ์ดก็จะมีหน้าที่ช่วยดูแลเรื่องความปลอดภัย และดูแลเรื่องทางที่เบลล่าจะต้องเดินไป ซึ่งก็มีแฟนคลับมารอต้อนรับเบลล่าอย่างหนาแน่นเลยทีเดียว โดยเบลล่าเองก็โบกมือทักทายแฟนคลับอย่างน่ารัก ออกงานแต่ละทีก็จะต้องมีบอดี้การ์ดคอยดูแลไม่ห่างตัวเลย สมแล้วค่ะที่เป็นถึงนางเอกสาวซุปตาของเมืองไทย